สวัสดีครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี แม่เหมือนทุกท่านนะครับ แนวทางฮานอยแม่หนึ่งวันนี้นะครับทุกท่าน วันนี้ก็มาช้านิดนึงนะครับก็ ดิดติดธุระนะครับทุกท่านนะ วันนี้พี่เท่าไหร่นะยี่สิบเจ็ดนะครับทุกท่าน แนวทางฮานอยนะครับทุกท่านนะ เลขเด่นนะครับทุกท่านนะ เก้าแล้วก็แปดนะครับทุกท่าน ฟันเก้านะครับทุกท่านนะสำหรับสายวิ่งสายรุ่นนะครับ ตัวเน้นนะครับทุกท่าน ตัวเน้น เก้าแปดนะครับทุกท่านและ เก้าเจ็ดนะครับ อ่าตัวเจาะนะครับทุกท่านมี แปดเจ็ดนะครับ เก้าสองนะครับ แปดสองนะครับ แล้วก็ สองเจ็ดนะครับทุกท่าน มีชุดกันด้วยนะครับทุกท่านนะเลขเบิ้ลนะครับผม สี่สี่นะครับทุกท่าน เดี๋ยวผมวิเคราะห์ให้ด้วยนะครับท่านนะว่าแนวโน้ม จะมาฮานอยอะไรบ้างนะครับ ปกติทุกคนนะเพื่อนนะแนวโน้มฮานอยปกติเลย ฮานอยปกตินะครับ อ่ามีเก้าเจ็ดนะครับทุกท่านนะ ถ้าแนวโน้มจะมานะครับทุกท่านนะ เก้าเจ็ด อ่าสองเจ็ดนะครับทุกท่าน เก้าเจ็ดสองเจ็ด นี่อะไรอีก เนี่ย เก้าสองนะครับทุกท่านนะ ผมให้ไปอย่างละ สามตัวนะครับ น้อยละสามตัวนะ โอ้ โทษทีครับทุกท่านนะ อันนี้ ฮานอยแรกพิเศษ พิเศษนะครับทุกท่านนะ ฮานอยพิเศษนะ ตัวแรก ปกตินะครับทุกท่านนะ ปกติไม่เป็น เก้าแปดครับทุกท่านนะ เก้าแปด แปดเจ็ดนะครับทุกท่านเนี่ย แปดสองนะครับทุกท่านเออ มา วี ไอ พี นะครับทุกท่าน วี ไอ พี นะครับ แนวโน้มนะครับทุกท่านนะ มีเก้าเจ็ดนะครับทุกท่านนะ แปดเจ็ด แปดเจ็ด สองเจ็ดนะครับทุกท่านนะ ส่วนเลขเบิ้ลนะครับทุกท่านนะ อ่าผมให้เป็นตัวนี้นะครับนะสี่สี่ ฮานอย วี ไอ พี นะครับทุกท่านนะ ผมก็วิเคราะห์ให้ประมาณนี้นะครับทุกท่านเนาะก็ขอให้ทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับถูกหวยรวยๆนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ